สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมาพบกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับคูโบต้า M6040 นะครับ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังนะครับ เป็นผาน3นะครับ มาดูรอบๆคันกันนะครับคันนี้เก็บรั่วซึมนะครับ เก็บรั่วซึมแล้วก็ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ แล้วก็ทำสีนะครับอันนี้ก็สาดสีให้ใหม่นะครับเช็คระบบไฟให้ครบนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับผม ขนาด 60 แรงม้าครับ เครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบนะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผัน3นะครับ เป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อครับ เป็นรถไซส์ขนาดกลางนะครับ งานนาก็ได้งานไร่ก็สบายเลยครับผม เป็นรถM Series ครับ M6040 นะครับ คันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง คันนี้จะราคาพิเศษให้ครับ ปกติ 259,000 บาท วันนี้ไม่ขายครับ วันนี้ขายเพียง 239,000 บาท 239,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ M6040 239,000 บาทนะครับผมตัวนี้ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังครับ เกียร์4x8นะครับ เกียร์8x4 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นอุปกรณ์ด้านหน้าผาน3ราคานี้ส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับ 239,000 บาทนะครับผม เครื่องไม่มีไอนะครับตัวนี้ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดัน ราคานี้ส่งฟรี 300 กิโลเมตร ของแถม 5 รายการมีให้เหมือนเดิมครับ เบียร์ 1 ลังน้ำอัดลม 1 ลังนะครับ เต็นท์สนาม 2 ชุด แล้วก็น้ำเปล่าอีก 10 แพ็คนะครับผม ผลไม้ 1 กระสอบนะครับ ดูรถตัวจริงได้ที่สาขา 2 ครับ ที่หมู่บ้านหนอง หมู่บ้านศรีชวา ตำบลผาไทลีนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศหนองกี่ครับ อยู่ห่างตัวอำเภอประมาณ 9 กิโลเมตรนะครับผมสำหรับท่านใดสนใจนะครับ โทรติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ 0803839789 0840483799 นะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับท่านใดกำลังมองหานะครับแทรกเตอร์ไปไว้ใช้งานนะครับ ขนาด 60 แรงม้านะครับคันนี้ถือว่าราคาย่อมเยาสุดๆเลยตัวนี้จัดมาให้ FC โดยตรงนะครับ มาทดลองขับมาทดสอบระบบที่หน้าร้านได้เลยครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับผมตัวนี้ก็เช็คระบบไฟ ส่องสว่างนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับผม เช็คระบบใช้งานให้นะครับผม
กู้เงินธนา
ด้านหน้า 1,300ครับ
คา รย้อนฝัน
ส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับ
อยากเป็นเฒ่าแก่
ถ้าใครสนอกสนใจก็กลิ้งกลางกันเข้ามาครับผม
ยืมมูลพ่อมูลแม
ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์กด่แชร์ฝากกดติดตามนะครับสำหรับทุกคลิปวิดีโอสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ค้ำประกันไว้ ก่อนจะคราว ซื้อขายแทรกเตอร์มือสองงานนี้ต้องรวยแท้นอเฮา
สวัสดีครับผม
แต่มันละบอกคือคำเว้า บางเทื่อนั่งเศร้าย้อนหมุนเงินบ่ทัน คำเศร้าต้องไกลบ้าน พ่อปานคนขับรถล่อง ใส่สิค่าลูกน้องค่าอะไรเอาไว้ซ่อมงาน ลูกค้าก็ต่อจนท้อใจ เหลือกำไรอยู่บ่จักพัน งวดรถ ค่าไฟค่าบ้านหักค่าน้ำมันแทบสิบ่เหลือหยัง